ไปถึงเพชรบูรณ์แล้วหยุดซะ ไปเร็ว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  ขายสปอนได้อีกเมื่อกี้นี้ไง Grand Festival ได้มาอีกแปดแสนบาทบอกยี่ห้อก็ได้ Aura Rich <laughs> เอาแท็กไปหาเขาอีกปะใครอิจฉา <laughs> แท็กไปหาเขาอีเวนต์เล็กๆก็เอานะ แปดแสนแปดแสน ทุกคนสบู่ไม่เอาใช่ไหมโอเคเอาสบู่ออกนะทุกคนสบู่ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะ เอาสบู่ออกนะทุกคนทุกคนไม่เอาสบู่นะโอเคนะหาไม่เจอแล้วนะชาตินี้ สบู่นี้จะบอกให้มันดีเหมือนกับเป็นโฟมเลย ใส่วิตามิน บี สาม เข้มข้นนะฮะดียิ่งกว่าสบู่ก้อนละสองร้อยสามร้อยอีกเออแล้วใครไม่สั่งก็ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้อยากให้วีนาเข้าทีมก็เดี๋ยวลองประกวดดูนะฮะจะได้เข้าไหมแต่ตอนนี้วีนาหายไปเนอะ วีนาหายไป วีนาหายไปพอวีนามาอีกทีมตายอะ ดาวรุ่งมาจากไหนกันนั่นไปหมด ตอนนี้ดาวรุ่งพุ่งกันพรวนพร่านมากนะ เร็วๆทุกคน มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆเอาตายแล้วสบู่จะหมดอย่างนี้สบู่ไปอยู่ตะกร้าสองเอาไอ้นี้ เซรั่มทองคำแท้ไปเร็วกด เร็วใครจะกดคนได้ห้าร้อยให้อีกสิบ ให้สิบขวดสุดท้ายนะจะลงไลน์แล้วจะลงไลน์แล้วด้วย มาไปดูไปดูพี่เต๋าทำงานเนี่ยแชทตลอดเลยเห็นไหม ไม่ได้แชทเรื่องงานแชทคุยนะฮะ อืม แล้ว คุยกับพี่อูอยู่ วันที่สี่นี้ใครไปกับพี่ฟ้า หนังเรื่องใหม่มาดามบุญเรื่อง พี่ล็อกเวลาไว้แล้วกับพระเอกใหม่ แล้วก็แก้ว เราเลือกเสร็จสมบูรณ์แล้วจะเป็นใคร ได้เห็นพระเอกใหม่หรือยังป๊อป
เห็นแล้วครับ
หน้าตาเป็นไง ว้าวขออีกทีหนึ่งนะขออีกทีหนึ่ง
หล่อมากจริงๆ
อย่าพูดชื่อนะห้ามพูดชื่อนะ ได้เห็นพระเอกใหม่ค่าย เอ็ม จี ไอ หรือยัง
เห็นแล้วครับ
หน้าตาเป็นไง
หล่อมาก
อื
หล่อมาก
ม
คือเขาหุ่นหุ่นดีมาก
เหรอไปแอบดูหุ่นเขาอีก
ฟิตเนสเนาะ
เหรอ
หนูมี TikTok น้องอยู่
เอ้ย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  เจอตัวจริงไหมมาที่น้องมาเซ็นสัญญา
ว่าน้องมาเซ็นสัญญาใช่
น้องมาเซ็นสัญญาแล้วเป็นไงฮะคนนี้เห็นไหม
เห็นค่ะ
หน้าตาเป็นไง
หล่อมาก
สเปคไหมสเปคไหม
สเปคค่ะ
อ่าหนูซื้อเซรั่มทองคำเจ็ดสิบห้าอ่าซองรั่มทองยี่สิบสี่เคไปใช้ด่วนแล้วเดี๋ยวพอเขากลับมาก็จะตกหลุมรักหนู ไปเร็วๆกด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 ห้าสิบแปดบาทถูกกว่าราคาพนักงานให้อีกสิบขวดสุดท้าย ทาทั่วหน้าและรอบดวงตานะเร็วๆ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 รีบกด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  ทาเช้าเย็น ทั้งหน้าและรอบดวงตา ฝ้าเฟอร์กับกระจุยกระจาย ป่านเหรอไม่ใช่ป่านสิป่านเขาเป็นดาราอยู่ของเราอยู่แล้วคนใหม่ เร็ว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  อ่า อันนี้เป็นการยืนยันแล้วว่าได้อยู่ มีใครเห็นอีก คงเห็นกันหมดแล้วล่ะ ทุกคน ชื่อนวันทุกคนเร็วๆรีบไปเอาก่อนเหลือแปดกล่องสุดท้าย ของสวิตแท้ๆไม่ซื้อวันนี้ไปซื้อวันไหน เร็วๆให้ทุกคนทายว่าห้องนี้คือห้องอะไร เนี่ยทุกคนเนี่ยเก็บตังค์หมดเลยเนี่ยจิ๊ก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 คือตัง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 สัญญาทั้งนั้นเลยเนาะตัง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  ตัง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 เก็บแต่ตังทั้งวันเลย ทำไมบริษัทเรามันรวยจังวะ ตัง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 เดี๋ยวเขาจะอิจฉากันอีกไหมเดี๋ยวเขาก็ลากเราไปขึงพืชด่าเราอีกตัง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  คนที่ด่าเราคือคนที่กลัวเราโอ้นี่ก็เก็บตังค์นะอือนี่ก็เก็บตังค์ เออเห็นพระเอกคนใหม่ยัง ไม่เห็นโอเคเห็นไหมไม่เห็น แสดงว่าเขาลงมาเซ็นสัญญาเฉยๆอันนี้ก็เก็บตัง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  อันนี้ก็เก็บตัง โอ้โหอันนี้ก็ตังทั้งนั้นเลยอะ เนี่ยตังทั้งนั้นเลยอะ ตัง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  โหอันนี้ไม่ไม่มีใครครบเหรออยู่คนเดียวอ่ะ อืม ความลับเยอะเขาต้องเข้ามุมก่อนนะฮะ อันนี้ก็ตังตังตังอันนี้แผนกเก็บตัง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 อันนี้ก็ตัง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  ตังตังตัง ทุกคนมาเร็วๆ อันนี้อะไรให้ถ่ายห้องอะไร ใครทายถูกให้หนึ่งให้รางวัล ไปเร็วๆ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 ทุกคนเหลือห้าอันสุดท้ายเซรั่มทองคำแท้ ยี่สิบสี่เค ใครจะกดกดตอนนี้นะครับใครไม่กดไม่ได้แล้วนะอันนี้เป็นโปรเงินเดือนออกนะ เป็นโปรเงินเดือนออก พนักงานบอสหล่อคนไหนหล่อวะกูไม่เห็นสักคน หนักไปทางสวย <laughs> Star is born <laughs> เร็วเร็ว ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเร็วอีกห้าขวดสุดท้ายใครจะรับเชิญฮะ ห้าขวดสุดท้ายเร็ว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 เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งเอออีกห้องหนึ่งผู้ชายเยอะอันนี้อะไรเร็วทุกคนเป็นห้องอะไรทุกคนเฉลยละเฉลยเร็วทุกคน เร็วใครสั่งเซรั่มทองคำแท้ ยี่สิบสี่เค ผสมคาเวียร์ผสม บี สาม ทัน ตอนนี้นะครับจะเป็นคนโชคดีมากเพราะเราจะเปิดห้องนี้ให้ดูเร็ว ห้าสี่สามสองหนึ่งเร็ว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 ห้าอันสุดท้าย ห้าอันสุดท้ายเดี๋ยวสแกนก่อน อ่าถูกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ทุกคน มันคือเซฟมันคือเซฟ เก็บเงิน ทุกคนมันคือเซฟเก็บเงิน มันคือเซฟ เซฟยาวไปนู่นเลย มันคือเซฟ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  เซฟเก็บของมีค่าของบริษัท เออ เก็บเงินเก็บมงกุฎเพชร เร็วๆ ของเรามีคุณภาพทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเซรั่ม ยี่สิบสี่ เค ใส่ บี สาม จากสวิตใส่ทองจากสวิตใส่คาเวียร์จากสวิตเป็นของแท้ได้รับการรับรองจากสวิตใช้เช้าเย็นครั้งแรกที่ใช้น่าจะใสตึงรูขุมขนกระชับแต่ถ้าให้กำจัดฝ้ารอยดำไม่แดดไม่อะไรใดๆต้องใช้ห้าวันเช้าเย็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 น เร็ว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 ไปกดโอกาสสุดท้ายแล้ว เร็วใครกดทัน นี่พี่เต๋าถามแต่พี่เต๋าอยู่นั่นแหละพี่เต๋าอยู่นี่ถามว่าแฟนพี่เต๋าคนไหน ไม่บอกหรอกไม่บอก หัวเราะ ทุกคนชอบบอกว่าพระเอกใหม่หน้าตาหล่อมากคนเมื่อกี้พูดแบบพูดแล้วรู้สึกมากอ่ะ ป๊อปพูดแบบรู้สึกมาก หล่อจริงตายแล้วจะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วนะทุกคนเตรียมเรียกมาถ่าย teaser แล้ววันที่สี่มีคิวแล้วนี่เจอพี่ฟ้า ใช่ไหมลงแล้วนี่ เดี๋ยวไม่พี่อาจจะแวะไปด้วย เพราะเขาอยากให้โอ้โหแต่วันที่สี่ก็ไม่ว่างอ่ะมีบวงสรวงอ่ะ
โซเอลิเมนต์
เออสรุปแล้ววันที่สี่กี่อีเวนต์วะ พี่จะต้องไปจุดธูปจุดเทียนตั้งแต่แปดโมงเช้าพี่จะตื่นไหวไหมเนี่ยทุกคนขอกำลังใจหน่อยวันที่สี่ใครไปบวงสรวงกับเราบ้าง ใครกดเซรั่มทองคำตอนนี้ให้อนุญาตให้ไปบวงสรวงฟรี ใครไปบวงสรวงที่จุฬาใช่ไหมสวนจุฬา ไปบวงสรวงได้กันตอนเช้าเสร็จแล้วตอนบ่าย ไปมาดามบุญเรื่องด้วยกันไหมกับพระเอกใหม่และแก้วไปไหม โอ้ยเร็ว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  เร็ววันที่สี่นี่งานชนกันแหลกไปหมดเลย เด็กฝึกงานมี ก็ไปสิที่จุฬาไปได้ที่จุฬาไปได้แต่ว่า มา เลดี้บีไปไม่ได้เป็นความลับผมไปได้ ทุกคนเร็วๆ เร็ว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 พระเอกยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ศัลยกรรมไม่ได้ทำเลยอะ ทำแท้ๆมาก ไปเร็ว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  วันที่สี่นะครับ Four Element เจอสี่คู่ก็คงจะจุฬาคงจะแบบแตก <laughs> จุฬาระเบิด ไม่ต้องเชิญแล้วก็ระเบิด <coughs> ทุกคนไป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  ไปไหนต่อทุกคนไปไหนต่อ ไปไหนต่อเร็วไปกดตะกร้าก่อนเร็วจะลงแล้วใครชำระไม่ทันสสบู่นะสบู่อยู่ตะกร้าสองนะทุกคน เอาเอาไปเอาไปเอาไปเร็ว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 เซรั่ม ยี่สิบสี่ เค จากสวิตเป็นตัวเดียวที่ทาทั้งหน้าและรอบดวงตาปังสุดๆเร็วเร็วไปเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปเร็ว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  ห้าสี่สามสองหนึ่งไป ไปเร็วเร็ว อ่ะซื้ออีกสิบขวดแล้วเดี๋ยวให้ไปดูพี่แวน พี่แวนไปประชุมที่ไหนวะ เออ เร็ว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  อ่ะไม่ซื้อแล้วก็ลงนะลงไลน์แล้วนะ ลงไลน์แล้วนะทุกคนให้โอกาสแล้วนะห้าสิบแปดบาทเปลี่ยนผิวหน้าเปลี่ยนชีวิตไม่เอาก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วทุกคน วัน payday ด้วยวันเงินเดือนออกด้วยนี่ให้แบบด้วยใจรักนะ กำไรไม่เอาหรอกอยากให้ทุกคนผิวหน้าดีจะได้มีกำลังจงกำลังใจก็ว่ากันไป เดี๋ยวดูหมาก่อนมาอยู่ไหม เฉาก๊วยชานมชานม ชานมอยู่ไหนลูกชานม ชานม ชานม ชานมครับ ชานมแหม่ แหม่แหม่แหม่ แหม่ ชานม รู้แล้วไปไหนมา หมาหมาริมถนนนะแต่เลี้ยงไปเลี้ยงมา จะเอามาเป็นหมาเราแล้ว เข้าใจคุยอะไรคุยอะไรชานม นั่งก่อนนั่งลง นั่งลง นั่งลงชานม นั่งก่อนไปทำอะไรมา ไปเที่ยวไหนมา ไปเที่ยวไหนมา หืมชานมไปเที่ยวที่ไหนมา นั่งอยู่บนนี้สิ ไปไหมชานม ไปไหม อ่ะไปเยี่ยมพนักงานชานมไป มาอ่ะไปเยี่ยมพนักงานไปเยี่ยมพนักงานชานมไปไหม ไปไหมมาเยี่ยมพนักงาน มาเยี่ยมพนักงานครับผมมาตรวจงานนะคะเอ้าเอ้า มาไหม ตรงนี้มันไม่ค่อยกล้าเข้า ชานม มาไปดูไปดูไปตรงนู้นแล้วเดี๋ยวออกได้กันบ้านนี่มาชนมมา มานี่มานี่มานี่มาฝั่งนี้ ชนมมา มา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  อันนี้หมาหมาหมาริมถนนนะทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเร็ว เร็ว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 มาด้านนี้ด้านนี้ชนมไป ชนมมาด้านนี้ ชนมมา ปะกลัวกลัว ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเร็วเร็วเร็ว ใครกดตอนนี้โชคดีทุกคนชานมมานี่ <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ แผนก production เร็วๆเขาไม่อยู่กันด้วยเร็วชานม ชานมตามมา เร็วทุกคน มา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  แนะนำให้รู้จักหน่อยไปกดตะกร้าก่อนเร็วๆสวัสดีครับตามสบายตามสบาย ทุกคนเหลืออีกห้าอันสุดท้ายเซรั่มทองคำ ยี่สิบสี่ เค พร้อมคาเวียร์และ บี สาม จัดการเรื่องผิวหน้าให้เคลียร์ นะสว่างกระจ่างเนียนใสดูห้องนี้ไหมให้ดูห้องนี้ทุกคน ห้องนี้เป็นห้องคนแก่ อืมอะไร
ประชุมเวทีอยู่ครับครับ
กราฟิกเหรอไหนแอบดูซิกราฟิกเป็นไง Universe Thailand เหรอ
อยากเห็นเวทีครับพี่วัด
ฮะ
เดี๋ยว spoil เวทีครับ
โอ้ยเขาเห็นไปไหมไม่เห็นหรอกไม่ให้ดูหรอกให้ดูเฉพาะตรงนี้ฝั่งนี้จะเห็นอะไรเรา
พี่เอกครับพี่วัดมาครับ
เออ อะไรพี่เอ๋
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นรูปอื่นไหม
ค่ะ
พี่เอ๋
ค่ะพี่
ให้ผมเปลี่ยนเป็นรูปอื่น
มันมีการเปลี่ยนแปลง Miss Universe Thailand ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาประชุมกัน
ค่ะ ค่ะค่ะพี่
เออแล้วก็เวที Miss Universe ครั้งที่เจ็ดสิบสี่อ่ะ
ค่ะ
มันมันยังไม่เห็นมุมอื่นอ่ะขยายมุมด้านล่าง
ได้ได้ได้ค่ะ
ทุกอย่างเลยเพราะว่าส่งไปสองภาพนะ อิตาลาอูอิตาอะไรเงี้ยเขาจะว่ามองไม่เห็นอะไรโอ้ยตายห่า
ค่ะ
ปลุกคุณณวัฒน์ตีสองตีสามคุยอยู่ได้
ได้ได้
จะบ้าตายวันๆไม่หลับไม่นอนเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เขาเขามองไม่เห็นเหมือนทีดีอ่ะต้องทำเหมือนทีดีอ่ะ
ค่ะ
มุมในมุมกว้างมุมอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะ
ค่ะ
โอเคทุกคนไปกดตะกร้ากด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 เร็วเร็วไม่มีใครกดจะลงแล้ว อันนี้ใครให้ทาย
ไหลด้วย ไหลด้วยดีงาม
ไหลด้วยครับผม
แต่
พูด
เออ
ว่า
พูดไปเถอะเขาไม่เห็นหรอก
แต่ว่าของอันนั้นน่ะต้องให้โนบิช่วยวางภาพให้ด้วย
เออ
แล้วก็มองไม่เห็น
ได้ได้งั้นเดี๋ยวเอ๋เดี๋ยวเอ๋ส่งให้ค่ะเพราะว่า
คือจอหมุนของเรา
เร็วเร็ว
ก็บอกเอ๋แล้วแหละว่าเขาอยากได้มุมอื่นๆแล้วอันอันของเอ็มยูใหญ่อะค่ะเดี๋ยวเอ๋ทำเป็นด้านอื่นๆไปให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเอ๋จะเนี่ยเอ๋ก็กำลังจะส่งไปทาง
นี่ พี่อ่ารู้จักพี่โจ
นี้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๋
อันนี้รู้จักพี่เจมอันนี้
ให้โนบิช่วย
ส่งไป
พี่อะไร
วางนิดนึง
เออได้ได้
เร็ว
สักเป็นซีสองซีที่เรามีเรามีเนี่ยครับ
อันนี้พี่โจ อ่ะใช่อันนี้พี่เจมและอันนี้พี่อะไรใครรู้มั่ง
มีจอหมุน
อือหือมีจอที่มันเหมือนจริงค่ะค่ะ
จอหมุน
เฮ้ยจอหมุนได้ด้วยเหรอ
จอ
ว้าย จอหมุนได้ด้วยอันนี้พี่อะไรพี่เจ๋งพี่เจ๋งดอกจิก
ไลฟ์ด้วยเหรอ
ใช่ พี่วัดไลฟ์อยู่
พี่วัด
ไม่ได้ร้ายเดี๋ยวจะไปรู้อะไรล่ะหมุนได้ โอ้ไอ้จอหมุนได้เป็นเรื่องปกติมากเธอแหม มีมีวันไหนหมุนไม่ได้มั้งฮะ เอ
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเชิญพี่วัดมา
อ เออแต่แต่เรื่องนั้นน่ะเรื่องนั้นน่ะได้เรียบร้อยแล้วนะแต่เป็นความลับห้ามพูดไปเด็ดขาดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกัน
ทราบครับรับทราบครับ
ประสานให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่าง impossible คนนี้ชื่อพี่สุดเท่ บายบายหน่อยสิ เห็นพระเอกใหม่เราหรือยัง เห็นพระเอกใหม่เราหรือยัง
ยังไม่เห็น
อ๋อยังไม่เห็นมาเซ็นสัญญาแล้วยังไม่เห็น มาไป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 แล้ว ห้องนี้ความลับเยอะไม่ไหว ทุกคน ทุกคน อันนี้เป็นบอร์ดศิลปะของน้องๆซึ่งน่าจะกลายเป็นสกปรกเร็วๆนี้ นะทุกคนเร็วๆ
แต่ก็ต้องรูปสักรูป
ทุกคนเร็วๆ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 หมดแล้วนะอ่ะใครไม่ซื้อตอนนี้เหลือห้าอันสุดท้าย แล้วลงแล้วด้วยถ้าไม่อยากให้ลงก็รีบกดตอนนี้ใครทันโชคดีที่สุด ใครทันคือรวยที่สุด เร็ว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  อันนี้ Grand Final เมื่อไหร่ปีสองพันยี่สิบสอง อันนี้ อิงฟ้าวราหะ นะฮะ อันนี้ สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ สองพันยี่สิบเท่าไหร่วะยี่สิบห้า อันนี้ฮักเลยผลงานของสแน็ค อันนี้ The One and Only อันนี้ความเชื่อใจครั้งสุดท้ายอ่ะชนม ชนมพนักงานใหม่ของเรามาเรื่อยๆมาเรียงๆอืมอันนี้คืออยู่ริมถนนนะได้รับเชิญขึ้นมา เดี๋ยวซื้อขนมมาฝากเอาไหม หืมเขาคุยใหญ่เลยนะไม่ให้เขาเข้า คุยใหญ่เลยไปไหนมาชานม ชานมเข้าไปดูเถอะประชุมเหรออ่ะไปอ่ะชานมไปประชุมห้องนี้ อ่ะชานมไปประชุม ไปประชุมผู้บริหารไป อ่ะนั่งลง นั่งดีๆ ทุกคนรู้ไหมว่านี่มันคือสุนัขข้างถนน จริงๆวิ่งไปวิ่งมาแล้วผมเก็บมา ขโมยมา อันนี้เป็นฟอร์มนะฮะของคุณข้าวโพด อันนี้สุดปลา ของสามคน อันนี้อิงฟ้ามหาชน หนึ่ง อันนี้อิงฟ้ามหาชนสอง อันนี้อิงหลอดนะฮะอันนี้เป็นงานทั้งหมดเป็นภาพงานอีเวนต์บางส่วนของเราอันนี้เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยว Miracle Snack เอออันนี้แค่อยากบอกรัก Show Me Love อันนี้แค่อยากบอกรักเป็นอีเวนต์หยดฝนกลิ่นสนิม นะฮะ ลบเธอให้หายหายไปเลยเนี่ย หายไปนานมากหายไปเลย รักข้ามคานเออใครทันบ้าง บริษัทนี้ไม่มีจำกัด Unlimited Love ตอนนี้กำลังมาแรงเร่งถ่ายอยู่นะ อันนี้ Snacks นะฮะ Snack Snack นี่งานอะไรวะ Birthday เหรอโอเค มีนเบฟนะฮะมีนเบฟกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะมี fan meet เร็วๆนี้นะครับ fan con อิงฟ้าสามสิบยังแจ๋ว นะฮะนี่แกนสปอร์ตเดย์ ชาลอตคอนเสิร์ต นะฮะอิงฟ้า งานอะไรวะ รู้งงไปหมดแล้วอ่า ฝ้ายสุภาพรมาริซอน นะฮะฝ้าย ฝ้าย fan meet เหรอเออ แล้วก็ฟินเกมแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายไก่กองนี่ก็ใช่นี่ไทม์ซับ โอเดซี่มีสองอันแล้วเร็วทุกคนดึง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 ทุกคนไปกดเร็วหมดละหมดละหมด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  เอ้าหนูออกมาได้ไงอ่ะใครให้หนูออกมา อือหืออืม มามาอันนี้เป็น makeup artist เบอร์หนึ่งของประเทศไทย ทำไมโต๊ะมันเขย่งกันอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นเธอ
ไฟฟ้ามันปรับได้
ออกมาปรับได้
เอาแล้วทำไมต้องทำสูงวะคะว่าเต้ย มันต้องทำระนาบเท่ากันดิ โต๊ะสูงกว่าชาวบ้านแล้วดูที่มันอันตรายดูใครเกิดเอานิ้วแหย่ลงไปเนี่ยรูพังเลย อือหือ อ่าอันนี้ชื่ออะไรจำได้ไหมทำงานไปเถอะเฉยๆเร็วๆทุกคนไปกดตะกร้าก่อน ไปกดตะกร้าก่อนเร็วๆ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 เร็ว
เอาเหลืองไหน
ห้าอันสุดท้ายห้าอันสุดท้ายห้าอันสุดท้ายเร็วเร็ว เร็ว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 ทุกคนไม่เป็นไรปล่อยมัน เร็วเร็วเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรดูที่จะรู้ไหม ทุกคนพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มา พิมพ์มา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  ไม่ใช่ควีนลูควีนลูไม่ใช่ เร็วเร็ว เร็วทุกคน ทุกคนเร็ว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 
ไม่ใช่เหลืองนี้
เร็ว
ก็คือเหลืองเดียวกันแต่แค่ขอบมันเป็นสีส้มเลยดูเป็นเหลืองอ่อนแก
เร็ว
เออ ให้ลองเปลี่ยนกรอบข้างนอกปะล่ะ
เร็ว เร็ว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 อันนี้ทุกคนรู้จักดี
เออนี่ไง เออว่ะ เห็นไหมบอกแล้วสีข้างนอกมันทำให้ดูแบบเป็นเหลืองอ่อย
อันนี้ทุกคนรู้จักดี เต้ยเต้ยผู้เงียบมากไม่เคยเถียงใครเลย เร็วเร็วเร็ว เร็วฝั่งนี้ก็มีเยอะนี่ เอาไม่ไปวันนี้ไม่ถ่ายรูปเหรอ
อ๋อเพิ่งไปถ่ายมาเมื่อเช้านี้ครับผม
มันหลายงานเหลือเกินเนอะไปงานไหนมา
เป็นโครงการวิ่งการกุศลครับเมื่อเช้านี้
แล้วใครไปกับใครไปกับหนังข้างบ้านนะ
อ๋อเป็นพี่เนทครับผมพี่เนท
โอเค ไม่มีใครกลับมาเลยยุ่งมากวันวันหนึ่ง ไป นี่พนักงานไม่อยู่เลยนะครับนั่งเต็มทุกอัน นี่มันเป็นอะไรของมันวะมันต้องปรับขึ้นกันหมดเลยเนาะ พนักงานไม่ว่างเลยงานเยอะมากทุกคน ทุกคนรีบไปกดตะกร้า ชานมเข้าน้ำดีๆขาเป็นไรอ่ะลูก อืมมานี่สิ มาสัมมนานี่ก็ใช่ ทุกคนเร็วๆไป นั่งลงดีๆ นั่งลงนั่งลง ลงนั่ง นั่งก่อนนั่ง นั่งก่อนมานี่ อันนี้ชานม ชานมชานมมานี่ เข้าห้องน้ำหญิงเหรอ <laughs> เร็วเข้าห้องน้ำผู้หญิงไปแล้ว น้องเหมือนเจ็บขาแต่ดูแล้วก็ไม่เป็นอะไรก็งงมาก เคยจับขาดูแล้ว มานี่ acting เหรอ ป่ะ
น้องทำเหมือนเจ็บจริงๆนะมีการงอขาด้วย
เจ็บจริงๆหรือเปล่า น่าจะเจ็บที่ข้อนะเพราะว่าดูจากในเท้าไม่มีอะไร อ่ะลงตรงนี้ไหม ลงไหมป่ะ ป่ะป่ะดูซิข้างล่างมีอะไร ไปเร็ว อ้าวฉี่อุ้ยตายแล้วรู้เรื่องว่ะ มันไม่ฉี่ในออฟฟิศนะ เออมันไม่ฉี่ในออฟฟิศแล้วก็เมื่อกี้มันจะเข้าห้องน้ำมาเข้ามาฉี่แล้วเข้ามา มา เข้ามา มา เออพี่ปูเมื่อกี้มันเข้าห้องน้ำผู้หญิงไปสองรอบแล้วอะ
จริงเหรอ
จริงมันจะฉี่ แล้วเสร็จแล้วผมเปิดให้มันก็เลยไปฉี่ที่เนี่ยข้างนอก เปิดให้ปั๊บรีบไปฉี่เลยนั่งฉี่ปั๊บแล้วรีบเข้าเลย
เฮ้ย
มันรู้เรื่องนะ เออมันเดินเข้าห้องน้ำผู้หญิงไปสองรอบ
น้องอ่านสัญลักษณ์ออกเหรอ
น้องดูเลยสัญลักษณ์เพศชายเพศหญิงน้องรู้
เลิศ เลิศ นั่นไง แต่ก็ดูเหมือนเนี่ยเนี่ยเหมือนขาลากเนี่ย
ทุกคนผมให้ห้าขวดสุดท้ายนะ
เจ็บขาเหรอ เนี่ยขาขาซ้าย
ห้าขวดสุดท้าย
ซ้ายหลังเนี่ย
ใครไม่ได้คือจบแล้วจบแล้ว
ใครทำอะไร
เร็วๆผมจะลงแล้วผมจะลงแล้ว
ใครทำอะไรทำไมเจ็บขา
ทำไมอ่ะชานมมาตรงนี้ ใกล้โต๊ะพี่แวนเถิบมา
ภาพนะ ข้ามเลยนะ
เร็วๆชานม ชานมไปดูเฉาก๊วยดีกว่าปะ มามา มามาชานมมา มามานี่มา ชานมมา ชานมไปหาเฉาก๊วยไป ชานม เฉาก๊วย เฉาก๊วย ทุกคนเร็วมาออกมา มา นี่ไงเฉาก๊วยเร็ว เฉาก๊วยเฉาก๊วยเฉาก๊วย เฉาก๊วย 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 จ๊ะเอ๋ มาริมถนนทั้งนั้นเลยเรียกก็มา นั่งลง นั่งลงชิดดาวโอ้ย เดี๋ยวหักพังโอ้ยอย่า ดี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  อย่าปีนเดี๋ยวจะต้องไปงานเย็นนี้ปีนไม่ได้กางเกงพัง ไปไหนมาเฉาก๊วยไปเล่นที่ไหนมา อย่าเฉาก๊วยอย่ากัด โอ้ยเอาดอกไม้มาเล่นเหรอไม่เอาสกปรกโอ้ยตายแล้วพวกเธอนี่ ชานม ไปแล้วทุกคน อ้าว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  อ้าวไม่เข้าไม่เข้าอย่าเปิดประตู ไม่เอาพอแล้วพอแล้ววันนี้ไม่เข้าบ้านวันนี้ไม่เข้าออฟฟิศละ คนอยู่เยอะ คนอยู่เยอะเอาเอาเอาเร็วเร็วโดนแน่เลยถ้ามีใครเปิดเขาเข้าแน่ เร็ว อ่ะป่ะป่ะป่ะไปเดินรอบหนึ่งเปิดดิ อ่ะไปเดินรอบหนึ่งแล้วไปออกข้างหน้านะไม่กลับมาทางนี้แล้วนะ บ๊ายบายไปออกข้างนอกเลยไปแล้ว จบ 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 เฉาก๊วยหลังอาย
อ๋อโอเคงั้นของ งั้นของของคุณ
จบ
บีก็คือเคลียร์ยอดเดียวที่เหลือใน period นั้นใช่ไหม อ่าโอเคได้ค่ะได้ค่ะโอเคค่ะ
จบ พี่ปูขอกระดาษเย็นแผ่นได้ไหม หนูมีไหมกระดาษเย็นให้กระดาษกระดาษทิชชู่เปียก
หนูมี
เอาไม่เป็นไรค่ะ
อืมนั่นดิ นั่นสิจบแล้วใช่ไหม
แผ่นได้ได้ได้พี่ปูไม่ต้อง ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วแผ่นเดียว เล่นเล่นหมามาไม่ใช่อะไร ไม่ต้องไม่ต้องพี่ปู
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากครับคุณบีมางานด้วยนะวันที่ห้านะ โอเคได้จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พี่บีเหรอ
ค่ะ ทวงตังค์
จ้าถูก ยังแรง ทุกคนเร็วๆต้องพาอินโดเป็นหัวโจก เร็วๆ ขอโทษที่เปิดสะพังไปหมดแล้ว นึกว่าโอเลี้ยง อ้าวมันชื่อเฉาก๊วยนะ
เฉาก๊วย
อืมก็ชื่อเฉาก๊วยใครจำเออใครจำเป็นโอเลี้ยง
กับชานม
เขาบอกว่าชื่อไม่ใช่ชื่อโอเลี้ยงเฉาก๊วยดิ